อัปเดตอันดับและคะแนนฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล2023-20 2 4สสัปดาห์ที่16เมื่อแต่กันจบในคืนวันเสาร์ที่9ธันวาคม2566อันดับหนึ่งหงแดงลิเวอร์พูลแซงขึ้นจากฝูงแข่ง16นัดมี37คะแนนอันดับสองไอปืนใหญ่อาเซตนอนแข่ง16นัดมี36คะแนนอันดับสามสิงห์พยองแอสตันวิลล่าแข่ง16นัดมี35คะแนนอันดับสี่เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้แข่ง15้านัดมี30คะแนน อันดับหไก่เดย์ทองท็อตแนมฮอสเปอร์แข่งสิห้านัดมี27ดคะแนนอันดับหกปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแข่งส6หนัดมี27คะแนนอันดับเจสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแข่งสิห้านัดมี26หคะแนนอันดับแดเจ้านกนางนวลไบตันแข่งส6บหนัดมี26หคะแนนอันดับ9้าขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดแข่งสิ้านัดมี24คะแนนอันดับสิบสิงโตน้ำเงินครามเชลซีแข่งส5ห้านัดมี19คะแนน อันดับ11พึ่งพิฆาตเบรนฟอร์ดแข่ง16หนัดมี19คะแนนอันดับ12อไอหมาป่าวูฟแฮมตันแข่งส6หนัดมี19คะแนนอันดับ13เดอะเชอรี่บอลมัดแข่ง16นัดมี19คะแ 16, น 19, นอันดับ14เจ้าสวน้อยฟูลแลมแข่ง15้านัดมี18คะแนนอันดับ1 5ปราสาทเรือนแก้วคริสตันพาเลสแข่งส6หนัดมี16คะแน 16, น,นอันดับ16เจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์แข่ง16นัดมี14คะแนน อันดับ17ท็ทอฟฟี่สีน้ำเงินเอฟเวอร์ ord, ตันแข่ง1ินัดมี1ิบคะแนนอันดับ18ช่างทำหมวกลูตันทาวแข่งส5้านัดมี9นาน้าคะแนนอันดับ19เดอะคลาเรตเล่าอง,งุ่นเบอร์รี่แข่ง16นัดมี8ดคะแนนและรังบวยอันดับ20อัศวินดาบคู่เชฟฟิล์อยู่ในเตดแข่งส6นัดมี8คะแนนขอบคุณสำหรับการรับชมช่วยกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารจากทางช่องและเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยค่ะขอบคุณค่ะ